To you.
Happy birthday เปิดเลยเจ
To you. Happy birthday.
เดี๋ยวไปร้องเพลงให้น้อง
Happy birthday to you. อีกรอบนึง Happy birthday to you.
ปูไปนะ
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าลูก
เป่าเลยครับ
เป่าแรงเป่าแรง
เอาอีก
โอ้ยเป่าไกลไม่ดับมัน
เอาอีกลูกอีก
ก้มเข้าไปใกล้ๆให้ไปใกล้ๆเดี๋ยวมันจะหยดใส่
เร็ว
เค้ก
จะได้กินไหมเนี่ย
ให้ปู่ช่วยเป่าเลยเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นโอเค
เอาข้างไหนเอาข้างนี้เหรอ
ข้างนี้ก็มีอันนี้แล้ว
เออเอาอันนี้ข้างนี้
โอ้ยน้ำโคกก่อน
อืม
เป็นคนหูผู้ดีในวันเกิดนี้ นายใหญ่ไว้ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาว
กิน
มีสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ
เค้กที่เซเว่นแน่นอนเลย แล้วก็เกิดมาเป็นตำรวจด้วย
ครับ เกิดเป็นตำรวจเหรอลูกโอเค
ทุกอย่างเลยที่เป็นคน
เก่งเนาะ เป็นเด็กดีนะครับ
จะเป็นจริงไหมเนี่ย จะเป็นจริงไหมอ่ะ
เป็นสิ
ลูกครับสนุกลูกครับปู่
เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้อีกไหมอ่ะ
หนวดนี่
นี่เดี๋ยวไปเอามาให้ไปเจี๊ยบผูกให้
แม่ ผมให้
เดี๋ยวอ้วนตึ้ง จะเป็นหมูตอน
ดูพี่กินเค้กกับไก่
เค้กกับไก่
แครอท
นี่ก็อยากไม่อยากว่าขุนช้างมากกว่า
เอาป้ามันบ้าเหมือนแครอทจะเหมือนขุนช้างอะไร
ไรเก้า
ให้ป้าผูกแขนให้
อ่ะ
มามาอย่าเล่นมาผูกแขนก่อน
วันนี้วันเกิดเบเกอร์เหรอ กี่ขวบแล้วครับ
วันเกิดน้องหู
กี่ขวบครับ
กี่ขวบครับ ขอให้เมเกอร์เป็นเด็กดีนะโอเค
ไม่หายหรอกแม่
ขอให้มีแครอทที่ มาจุ๊บกัน อุ้ยทำไมอ้วนอย่างนี้เนี่ย
ว้าว
ถ้าเป็นคลิปเลย
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เครื่องดนตรีจะกันแล้ว